สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก นะคราวนี้เราจะมาทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับบอกลักษณะเจาะแต่ละวันของ สิบสอง นักษัตร นะคะ การทำนายดวงทั่วไปงานเงินความรัก ทำนายให้แล้วนะคะ ใครหาไม่เจอถามมาไม่ว่าจะเป็น สิบสอง ราศี สิบสอง นักษัตรรวมทั้งคนทั้ง เจ็ด วัน นะทั้งความรักทั้งดวงทั่วไป ใครหาไม่เจอถามมาเดี๋ยวฝากลิงก์ให้ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพราะเดี๋ยวจะออกคลิป คาดการณ์ปีให้นะคะสำหรับ สิบสอง นักษัตรนะคะอย่าลืม แล้วเดี๋ยวจะได้จะได้ไม่พลาดนะ จะได้เตือนเวลาเราจะเช็คดวงรายปี จะได้เช็คได้ว่าเป็นอย่างไรบ้างในปีถัดไป นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวนักษัตรปีขาลวันจันทร์เจาะวันจันทร์นะคะสำหรับวันจันทร์พร้อมกับเลขนำโชคนะ ชาวปีขาลนักษัตรปีขาลหรือปีเสือเนี่ยจะเป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะจะเป็นธาตุไม้ จะเป็นธาตุไม้ คนปีขาลวันจันทร์จะเป็นเสือติดจันทร์นะ ค่อนข้างจะเป็น จะอาภัพตอนเด็กๆแต่พอโตขึ้นนะจะดีนะด้วยความขยันหมั่นเพียรไม่ย่อท้อนะชาววันจันทร์เสือเนี่ยนะ ตอนเด็กๆอาจจะมีการพลัดพรากจากพ่อแม่หรืออาจจะได้ไปอยู่ที่อื่นหรือกับคนอื่นหรือญาติพี่น้องเนี่ย เอาไปเลี้ยงดูนะ หรือกำพร้าก็ได้ตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นลักษณะของ ขานวันจันทร์นะคะ บางทีทำให้เกิดการว้าเหวเหงาตอนเด็กๆเนี่ย มีปมด้อยในใจว่าขาดขาดอะไรบางอย่าง นะ แต่มันจะโชคดีอยู่เสมอนะชาววันจันทร์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติ หรือนับว่าโชคดีมากๆเลยตรงที่ผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตาสม่ำเสมอ ดูแลนะหมายความว่าอาจจะไม่ได้อยู่กับพ่อแม่จะไปอยู่กับญาติพี่น้องหรือกับพัดพรากไปอยู่ที่อื่นกับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าชีวิตเนี่ยจะดี ถึงแม้จะมีปมตอนเด็กๆก็ตามไอ้ความแบบเขาเรียกว่ามีอะไรที่อยู่ในใจทำให้เกิดความทะเยอทะยานไฟดี ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะชาวปีเสือจันทร์เนี่ย วันจันทร์เนี่ยระแวง นะ เป็นคนที่มีโมโหโมโหง่ายมากนะโมโหโกรธจะเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงมากนะ ถ้าได้โมโหอย่าไปใกล้เลยชาวปีขานวันจันทร์เนี่ยไม่มีใครเทียบได้กับความโมโห แต่ซ่อนมันได้นะก็คือเวลาเวลารู้ว่าตัวเองโมโหมากๆจะเก็บซ่อนได้ดีมากๆเลยนะชาววันจันทร์จะเก็บอารมณ์ที่มัน ร้ายของตัวเองนะไว้ นะแต่จะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลอื่นในลักษณะที่เป็นคนที่ปากหวานพูดจาดีมาก นะ เข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะจะเป็นที่คนที่โชคดีเสมอนะวันจันทร์ปีขาลโชคดีเสมอ อ่า อ่าจะประกอบอาชีพอะไรก็ประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็ฝ่าฟันมันไปได้ นะ พื้นฐานดวงนี่ค่อนข้างจะดีอยู่นะแต่ว่าจะลำบากตอนเด็กๆตอนที่ ตอนเด็กๆจะมีปัญหาอย่างที่กล่าวไปแล้วนั่นแหละนะ จะเป็นคนที่ชอบ อ่า หาความ เขาเรียกว่าหาความรู้ความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเองไม่ย่อท้อนะเพราะเป็นคนที่มีความตั้งใจดีมากเลย ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรชาวปีขาลวันจันทร์ได้เลย นะคะ นอกจากนั้นยังเป็นคนเจ้าระเบียบนะรักสวยรักงามนะแต่งตัวดีกลิ่นตัวนี่หอมนะเป็นคนที่ชอบ ชอบให้ตัวเองมีกลิ่นหอมหรือชอบสิ่งดีๆนะนะแต่งตัวสะอาดสะอ้านเนียบ นะ และอีกอย่างหนึ่งปัญหาของชาวปีขาลวันจันทร์ก็คืออาจจะมีสุขภาพไม่ดีอยู่บ้างนะเจ็บป่วยอยู่บ้างเพราะว่าบางบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเรื่องราวมากระทบจิตใจอาจจะเกี่ยวกับโรคทาง สมองหรืออะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเก็บซ่อนอารมณ์ได้ดีนะ ความพยายามความมุ่งมานะความขยันของชาวปีขาลเนี่ย ยอดเยี่ยมเลยแหละนะ เกณฑ์ชะตาก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะสำหรับ ชาวปีขาลนะ ทีนี้เรามาดูช่วง เราจะมาดูช่วงอายุนะคะช่วงอายุนี่อาจจะไม่ได้พูดหมดนะเอาคร่าวๆเอาเป็น พอสังเขปนะ ช่วงตอนเด็กๆก็อย่างที่บอกไปแล้วอาจจะมี มีเรื่องราวทำให้ พลัดพรากอย่างที่ว่าไปนะนะ มีปมด้อยทางความรู้สึกแต่มีความทะเยอทะยานใฝ่ดีว่างั้นเถอะ สร้างฐานะตัวเองเริ่มดีขึ้นตั้งแต่อายุ สิบห้า สิบหก นี่เริ่มและเริ่มที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้นน่ะ อืม นะคะแล้วเป็นช่วงหนึ่งเนี่ย ช่วงหนึ่งก็คือช่วงมีอ่าอาจจะเป็นจังหวะของชาวปีขาลวันจันทร์ นะในเรื่องของอาจจะเจอคู่ครองเนี่ยบางท่านอาจยี่สิบอัพขึ้นไปเนี่ยยี่สิบอัพไปเนี่ย ประมาณยี่สิบอัพขึ้นไปไม่ถึงไปเกินยี่สิบห้าเนี่ยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ย นะ อาจจะเจอแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะระหองระแหงมีลุ่มลุ่มดอนดอนดูบ้าง นะคะ อ่าแล้วช่วงชีวิตช่วงหนึ่งนะ ที่ต้องระมัดระวังหน่อยก็คืออาจจะเป็นช่วงชีวิตที่อายุสามสิบ อืมและอีกมีช่วงหนึ่งนะลืมบอกไปอาจจะช่วงเบญจเพสเนี่ยช่วงหนึ่งนะ แต่ชาวปีขาลวันจันทร์เนี่ยต้องหมั่นทำบุญนะหมั่นทำบุญ เป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วในการทำบุญสุนทานนะเงินทองนี่หามาได้ เก่งมากๆเราเก็บเงินเก่งด้วยแล้วเป็นคนที่ใช้เงินระมัดระวังรอบคอบมากๆด้วย นะคะถึงแม้ว่าจะมีอ่าปัญหาลุ่มๆดอนๆอยู่บ้าง ก็สามารถที่จะฝ่าฟันได้นะประสบความสำเร็จ ช่วงชีวิตหนึ่งก็คือช่วงฟ้าหลังฝนเนี่ยนะคุณเจอปัญหาอะไรมามากมายเนี่ย มาเจอช่วงชีวิตที่ฟ้าหลังฝนก็คือ อ่า อายุสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ย จะเริ่มดีขึ้นนะเงินทองเข้ามามีกิจการมีงานทำทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ นะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะมาถึงช่วงหนึ่งนะ ก็จะดีสุดเลยก็คือช่วงอายุสี่สิบห้าเนี่ยสี่สิบสี่ สี่สิบห้าจะดีอ่า พูดอายุนี่อาจจะอาจจะมีบวกลบบ้างนะคะอาจจะไม่เป๊ะนะคะในการทำนายคาดการณ์เนี่ยช่วงอายุ นะ และอีกช่วงหนึ่งห้าสิบอัพเนี่ยโหดีสุดๆเลยเป็นช่วงเงินเงินทองหลั่งไหลเทมาเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน ยศถาบรรดาศักดิ์เงินทอง นะ ดีมาเรื่อยๆตั้งแต่สี่สิบขึ้นไปเนี่ยนะ จะมีบ้างกระทบนิดๆหน่อยๆจนถึงอายุขัยอ่ะเริ่มดีเจริญรุ่งเรืองต่อไป อาจจะมีบ้างนะแต่ว่าชาวปีขาลเนี่ยมักจะเป็นคนที่ใฝ่ดีขยัน นะปัญหาอุปสรรคเนี่ยโอ้โหจิ๊บจอยสำหรับชาวปีขาลวันจันทร์มากไม่ได้กระทบไม่ได้ทำให้ย่อท้อเลยกับปัญหาอุปสรรคเพราะเขามีความทะเยอทะยานอยู่ในใจอยู่แล้วก็คืออาจจะมีปมตั้งแต่เด็กที่พลัดพรากหรือ มี อะไรที่ทำให้เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะใฝ่ดีว่างั้นเถอะ นะคะ นะทีนี้เรามาดู เกณฑ์ชะตาในลักษณะของ เลขมงคลนะหรือบอกเลขมงคลก็ตามกระดานนะคะที่บอกไปนะ เลขมงคลนี่จะเป็นเลขสองนะเลขห้า เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์นะคะ ส่วน ส่วนโชคลาภเนี่ย จริงๆแล้วชาวปีขาลวันจันทร์จะมีโชคลาภเสมอนะ มีโชคเข้ามาเสมอนะคะ อ่าอันนี้มันก็แล้วแต่บุญนะบุญกรรมแต่ละคนทำมาไม่เท่ากันเรื่องโชค โชคอาจจะเป็นโชคทางด้านใดด้านหนึ่งถ้าโชคแบบฟุกๆมันก็แล้วแต่บุญแต่ละคนโชคจากเทวดาโชคจาก อ่าเขาเรียกว่าโชคจากลาภลอยเนี่ยมันก็แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวปีขาลวันจันทร์ก็ถือว่าแม้จะลำบากจากตอนเด็กๆ แต่ด้วยความมีความมุ่งมานะ นะทะเยอทะยานใฝ่ดีนะ สิ่งนี้เรื่องปัญหาอุปสรรคมันน้อยนิดมากสำหรับชาวขานวันจันทร์เนี่ย ถึงแม้จะมีอารมณ์ที่รุนแรงโมโหง่ายแต่เก็บได้ นะคะเก็บได้นะคะ สำหรับชาวปีขานวันจันทร์นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะก็ ช่วงอายุก็เป็นลักษณะของอาจจะบวกลบบ้างนะคะอาจจะไม่เป๊ะๆนะคะสำหรับคลิปพิเศษมอบให้กับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ